ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางวณิชยาบุรุษ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนดู่รัฐราษฎร์อุปถัมภ์ เกิดเมื่อวันที่
ฉันรู้สึก
สิบห้าเมษายน
โชคดีที่ได้เกิดมา
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า บ้านเลขที่
สวมเครื่องแบบสม
สิบเก้า บ้านโนนสูง
ยาข้าราชการ
หมู่ที่สิบ ตำบลอีหล่ำ อำเภออุทุมพรพิสัย
และได้ทำภา
จังหวัดศรีสะเกษ บิดาชื่อ
หน้าที่สำคัญ
นายภูลบุตรเพชร
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
มารดาชื่อ นางพองบุตรเพชร
แห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา
ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา
เหมือนคำสัตย์
ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
สัญ ญาที่มอบเอาไว
โรงเรียนบ้านโนนดู่รัฐราษฎร์อุป้ถัมภ์ ชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด
ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ
โรงเรียนบ้านอีหล่ำราชนุสรณ์ ระดับมัธยมศึกษา
ภาคภูมิในเกียรติยศ
มัธยมศึกษาปีที่สาม
ศักดิ์ศรี
โรงเรียนกำแพง
จะเดินตามรอยเท้า
ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา
ของพ่อด้วยความตั้งใจ
วิทยาลัยครูสุรินทร์
จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ด
ระดับปริญญาตรี มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช
ี
สาขาบริหารการศึกษา
มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น
ระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
ดิน นี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สาขาบริหารการศึกษา ประวัติด้านครอบครัว
สูงที่สุด
นางวณิชยาบุรุษ
ของชีวิตคนหนึ่งคน
สมรสกับนายบุญยังบุรุษ ซึ่งดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลโพธิ์ศรีสุวรรณ
ต้องพิสู จน์ว่าตนได้ทำอะไร
อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ
ด้วยสัจจะ
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถม่ศึกษาศรีสะเกษเขตสอง
ที ฉัน ปฏิญาณให
มีบุตรด้วยกันสองคนคือ
้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
หนึ่ง นายณัฐพลบุรุษ ประกอบอาชีพวิศวกร ตำแหน่งรองผู้จัดการฝ่ายวิศวกรรมออกแบบ และพัฒนาผลิตภัณฑ์ บริษัท อาร์ เอ็ม เอ Automotive Company Limited จังหวัดชลบุรี สอง นายวัชรพลบุรุษ ประกอบอาชีพนายแพทย์ ณ โรงพยาบาลห้วยทับทัน อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา
ประวัติด้านการรับราชการ นางวณิชยาบุรุษ
สวมเครื่องแบบสม
เข้ารับราชการเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ยาข้าราชกา ร
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่
และได้ทำภา
ตำแหน่งครูหนึ่ง
ระ หน้าที่สำคัญ
ระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านโนนดู่รัฐราษฎร์อุปถัมภ์
รับใช้งานเพื่อพ่อหลวง
วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
แห่งไท
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบหก
ย
ครูสอง ระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านโนนดู่รัฐราษฎร์อุปถัมภ์
ความหมายข้าราชการที่ดี
วันที่ ยี่สิบสองกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
มอบชีวิตทุ่มเท
อาจารย์หนึ่ง ระดับหนึ่ง
ให้แผ่น
โรงเรียนบ้านโนนดู่รัฐราษฎร์อุปถัมภ์
ดินนี้ ทำความดี
วันที่หนึ่งตุลาคม
เพื่อชาติไทย
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า
สูงที่สุด
อาจารย์สองระดับหนึ่ง
ของชีวิตคนหนึ่งคน
โรงเรียนบ้านโนนดู่รัฐราษฎร์อุปถัมภ์ วันที่หนึ่งตุลาคม
ต้องพิสูจน์ ว่าตนได้ทำอะไร
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครูชำนาญการ
ด้วยสัจจะ
โรงเรียนบ้านโนนดู่รัฐราษฎร์อุปถัมภ์
ที่ ฉัน ปฏิญาณให้
วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์
ไป ฉันภูมิใจที่
พุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ทำตามได
ค้รูชำนาญการพิเศษ
จริง
โรงเรียนบ้านโนนดู่รัฐราษฎร์อุปถัมภ์
ด้วยสัจจะ ที่ฉัน
รวมอายุการรับราชการ
ปฏิญาณให้ไป
สี่สิบเอ็ดปี
ฉันภูมิใจที่
สี่เดือน
ทำตามได้จริง
ยี่สิบเก้าวัน
ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน
ผลงานที่ภาคภูมิใจ หนึ่ง ครูดีเด่นคณิตศาสตร์ กลุ่มอีรัม รังแร้ง โคกลาม สอง ครูดีเด่นภาษาไทย กลุ่มอีลัม รังแร้ง โคกลาม สาม แม่ตัวอย่าง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ สี่ แม่ดีเด่นโรงเรียนอนุบาลศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ ห้า
ทุกคำบ่นว่า
ครูดีเด่นกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา
คือความปรารถนาดีใช้ความเมตตาปราณี
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสอง
คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์ จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อย